ดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel พักแพรวๆสั่นแป๊บหนึ่งนะครับ เรามาฟังข่าวที่ค่อนข้างที่จะ บันเทิงแล้วก็รื่นเริงน่ารักน่ารักนะครับ <laughs> ดราม่าเดือดนะครับครูไพบูลย์ถูกแฟนสาวเนี่ยแจ้งความทำร้ายร่างกาย <laughs> ตอนแรกเห็นเป็นผู้หญิงดีๆใช่ไหมฮะคือแกแต่งแล้วแกได้กระแสแกก็เลยแต่งประมาณนี้นะครับแต่งเป็นหญิงไงเมื่อก่อนอ่ะตอนนี้มาแต่งบอยแต่งเป็นผู้ชายเป็นผู้ชายแหละคือแกไม่ได้เป็นเกย์เป็นกระเทยหรอกแกเป็นผู้ชายแต่ด้วยความที่ว่าแกต้องการกระแสเพราะว่าตอนนั้นแกขายครีมนะ คนก็ให้ความนิยมไม่น้อยก็มากไม่มากก็น้อยอะไรตามสบายแล้วแต่นะฮะ ฝ่ายชายเนี่ย สวนกลับนะครับคือหนังคนละม้วนเลยเมื่อแฟนสาวเนี่ยเขาแจ้งความใช่ไหมฝ่ายชายก็สวนกลับเลยเป็นหนังคนละม้วนฝ่ายหญิงแจ้งจับแฟนสาวครูไพบูลย์เข้าแจ้งความที่สภ.เมืองเลยนะครับ13กพ69พร้อมโชว์หลักฐานเลือดอาบตาแดงรอยฟกช้ำและ อ้างว่าถูกทำร้ายหลังพยายามห้ามฝ่ายชายที่อยู่ในอาการเมาไม่ให้ออกไปข้างนอกยันไม่ใช่ครั้งแรกที่โดนนะครับครูไพบูลย์เนี่ยเขาก็โต้กลับเลยไม่ยอมโพสต์ยอมรับว่ามีเหตุการณ์จริงแต่ระบุว่าฝ่ายหญิงอารมณ์รุนแรงคลุ้มคลั่งและทำร้ายตัวเองตนเพียงแค่พยายามล็อกตัวเพื่อระงับเหตุและถูกขู่ฆ่าจนต้องหนีออกมาบทสรุปฝ่ายชายประกาศพร้อมตอบทุกสื่อและเลิกลากันมาหลายครั้งแล้ว งานนี้ต้องรอพิสูจน์ความจริงตามกระบวนการตามกฎหมายต่อไปนะครับก็ขึ้นฟีชเต็มเลยอ่ะคือถ่าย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 ไปก็เห็นแต่ รูปครูไพบูลย์เนาะ ถ้าแกแต่งหญิงอ่ะแกก็จะขายสินค้าได้แล้วก็แกก็จะ อยู่ได้จนถึงทุกวันนี้คือขายตลกขายขำมากจริงๆครูไพบูลย์ไม่ต้องขายตลกขายขำแค่เดินมา ผมก็หัวเราะแล้วนะ <laughs> นะครับเพราะว่าเวลาแก อยู่นิ่งๆอ่ะ คือหน้าแกอันนี้ไม่ได้บูลลี่นะครับคือคนเรามันจะมีรูปทรงหน้าไม่เหมือนกันนะครับแต่ครูไพบูลย์คือหน้าเขาจะแบบเป็น กลมๆเหมือนลูกชิ้นใช่ไหมฮะ ก็ดูน่ารักเห็นแล้วก็แบบอยากกินก๋วยเตี๋ยวแชมป์จังเลยอะ <laughs> นะครับอยากกินก๋วยเตี๋ยวแชมป์มากๆแต่อย่าไปแซวแกมากนะครับเดี๋ยวแกกำลังช่วงนี้กำลังเครียดอยู่กับงานด้วยแล้วก็ ค่ายเพลงต่างๆใดๆนานๆที่แกได้สร้างมาเนาะบางทีเขาก็เป็นคนเป็นมนุษย์เหมือนพวกเราอะแหละเขาก็อยากจะได้พื้นที่ที่เขาอยู่แล้วมีความสุขก็ไม่อยากจะให้ใครไปว่าเขาลุกลานเขาแล้วก็ไป ทำอะไรที่มันไม่ดีเช่นการคอมเมนต์ในโซเชียลส่วนใหญ่เนี่ยจะมาในทางที่ลบมากกว่าบวกนะครับจะเป็น อะไรที่น่าสงสารนะครับสำหรับคนที่รู้จักครูไพบูลย์อยู่แล้วเนาะก็ให้กำลังใจกันไปเป็นแฟนคลับแกเห็นอย่างนี้อย่าหาว่าแกไม่มีแฟนคลับนะครับแกมีนะแต่ว่า คนบางคนเนี่ยเขาเหมือนกับอย่างที่แอดดูบอกอะอุปทานหมู่ คือเห็นคนนั้นว่าคนนี้ว่าคนนู้นว่าก็ว่ากันตามๆกันไป ว่ากันต่อๆกันไปอะไรอย่างเงี้ยมันเลยกลายเป็นไม่จบไม่สิ้นนะครับแต่แอดดูว่าการที่ทะเลาะกันแล้วมีการพยายามล็อกตัวเพื่อไม่ให้ผู้หญิงเนี่ยมีอาการคลุ้มคลั่งขนาดนี้ถ้าเกิดเป็นเรื่องจริงอ่ะอันนี้เหมือนเคยเห็นนะคือล็อกตัวเพื่อไม่ให้ผู้หญิงดิ้นไม่ให้ผู้หญิงแบบทำอะไรที่มันไม่ดี แล้วก็ผู้หญิงบางประเภทก็บางคนทำร้ายตัวเองก็มีเหมือนกัน มันคือเรื่องจริงหมดครับ อย่างที่ครูไพบูลย์ก็พูดมาเนี่ยมันคือการทำร้ายตัวเองโดยการที่ทำให้สื่อได้รับรู้เลยนะครับว่าผู้หญิงสามารถทำร้ายตัวเองได้นะแล้วสื่อออกมาในภาพก็จะเห็นแบบว่าผู้หญิงเนี่ยตาบวม แล้วก็เรื่องช่วงปากใช่ไหมฮะที่ว่าเป็นภาพเป็นกระแสตอนเนี้ยคือมันดูไม่ดีอ่ะแต่ใครจะไปรู้เบื้องลึกถูกไหมว่าเขาทำอะไรกันเบื้องหลังเขาทำอะไรกันเขาทะเลาะกันมาถึงขนาดไหนแล้วนะครับ แล้วก็เขาไม่มีใครรู้เหมือนกันว่าชีวิตหลังจากนี้ทุกคนจะเป็นยังไง แยกย้ายกันไปทำอะไรกันต่อก็ไม่รู้เหมือนกัน ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทั้งสองคนละกันทั้งครูไพบูลย์แล้วก็ฝั่งผู้หญิงเนาะเรารู้จักแต่ครูไพบูลย์ยังไงก็ ขอให้กลับมาทำเพลงแล้วก็กลับมาร้องเพลงไวๆนะเพราะว่าเราไม่ได้ที่จะอวยนะ แต่ว่าเรามีความรู้สึกว่าบางครั้งเหตุผลที่ฟังแล้วขึ้น ตำรวจอาจจะให้ไปไกล่เกลี่ยนะครับ หรือถ้าเกิดว่าลงบันทึกประจำวันไว้ก่อนก็ดีเหมือนกัน เพื่อเป็นสิ่งที่จะได้ให้เราตระหนักรู้ว่าถ้าเกิดมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยมันจะเป็นอย่างไร แล้วก็คงไม่มีละเพราะว่านะเป็นข่าวดังขนาดนี้นะครับนะกงยูเมืองไทยจะปิดตำนานหรือเปล่าก็ต้องรอชมต่อไปครับ <laughs> กงยูนะกงยูนะโอเควันนี้ก่อนแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ